สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตร เทียบชนปักหลักร้อย ที่สี่สูตรนะครับซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่ผมจะนำมาเทียบชนด้วยกันสำหรับ ท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมนำมานะ เทียบชนนะย้อนหลังไปหนึ่งงวดครับ ในคลิปนี้ครับผมจะนำสี่สูตรนะที่เดินดีนะครับจะมาเทียบชนด้วยกันนะครับนี่คือตัวอย่างที่ได้จากสี่สูตรนะครับนำมาเทียบชนนะครับชนที่เจ็ดกับแปดนะครับเลขจะออกคือแปด สี่ สามนะครับ สูตรที่เข้าหลักร้อยในงวดแล้วจะเป็นสูตรนี้ครับสูตรนี้ได้เจ็ดกับแปดงวดแล้วนะครับ แต่ผมนี่ไม่เลขเจ็ดนะครับที่หลักร้อยนะครับ พลาดไปนะครับ เลขที่มาหลักร้อยเลขแปดครับสำหรับสูตรนี้ได้เจ็ดกับแปดนะครับสูตรนี้เข้ามาต่อเนื่องนะครับสูตรหลักร้อยสูตรนี้นะครับส่วนสูตรหลักร้อยแบบคู่คี่นะที่ได้ศูนย์กับหกสูตร หลักร้อยนะครับจะมีสูตรนะสูตรนี้เข้ามา สิบงวดติดนะครับงวดที่สิบเอ็ดได้ศูนย์กับหกเป็นเลขคู่ที่ได้นะครับเด่นหลักร้อยเลขหกแปดสี่สามสำหรับสูตรนี้หลุดนะครับ หลักร้อยที่มาคือเลขคู่ครับได้เลขคู่นะครับเลขที่มาจะเป็นเลขคู่คือแปดครับ แต่ผลลัพธ์ได้งวดที่แล้วหลุดนะครับได้ศูนย์กับหกนะครับงวดที่แล้วหลักร้อยชนดิน ได้เลขหกนะครับลงล่างนะครับ สูตรนี้หลุดนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะผมก็จะนำสูตรนี้เข้ามานะเทียบดูกันนะครับสูตรหลักร้อยแบบคู่คี่นะครับจากที่เข้ามาต่อเนื่องนะสิบงวดติดมาดูงวดสิบเอ็ดครับ สูตรที่เข้าหลักร้อยงวดที่แล้วจะเป็นสูตรนี้ครับที่ได้เจ็ดกับแปดนะครับสูตรนี้เข้าหลักร้อย นะครับก็เข้ามาต่อเนื่องนะยังไม่หลุดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ อ่าซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมัดรวมให้ดูกันนะครับสี่สูตรนะครับที่เป็นสูตรหลักร้อยนะครับยังเข้าอยู่จะเป็นสี่สูตรนี้ นะครับ สูตรหลักร้อยระยะยาวนะครับ อ่างวดที่แล้วนะครับ ก็จะมี สูตร C กับสูตร D นะครับหลุดนะครับสองสูตรนั้นหลุดนะครับ ในคลิปนี้ผมจะนำสองสูตรนั้นมาให้ดูนะครับ นี่คือตัวอย่างเนาะที่ผมนำสี่สูตรนะครับ ที่เข้านะหลักร้อยมาเทียบชนนะชนที่เจ็ดกับแปดซึ่งได้สองตัวนะครับออกแปด สี่ สามนี่คือตัวอย่างนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับสูตรเทียบชนหลักร้อยนะครับทั้งสี่สูตรนะมาดูกันครับ สูตร A นะครับงวดที่แล้วสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่ยังเข้านะครับจากที่หลุดไปงวดเดียวนะงวดเดียวศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ยังเข้าอยู่นะครับงวดที่แล้วได้แปด ห้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด นะครับ เลขที่หกคือแปด สี่ สาม สูตรนี้กลับมาเข้าต่อเนื่องนะครับสู่หลักร้อยสูตรนี้ระยะยาวนะครับจะเป็นแบบหกตัวนะครับ งวดที่สูตรนี้หลุดก็จะเป็นงวดที่ออกศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับ สำหรับงวดนี้ครับ สูตรหลักร้อยสูตรนี้ครับ คำนวณได้ตัวเด่นตัวแรกเลขสี่ครับบวกผู้มี เจ็ดแต้มครับเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์นำพุ่งไปเจ็ดแต้ม เจ็ดนำพุ่งไป หกแต้มเป็นสามในงวดนี้ครับ สูตรหลักร้อยสูตรนี้ได้สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด สามนะครับเด่นที่หลักร้อยนะครับ ต่อมาครับสูตร B นะครับสูตร B สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ยังเข้าอยู่นะครับ สูตร B นะครับเข้ามาต่อเนื่องเนี่ยครับยังไม่หลุดนะครับสำหรับสูตร B นะครับเด่นหลักร้อยแบบหกตัวนะครับ งวดที่แล้วครับได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปดนะครับ ผลที่ออกคือแปด สี่ สามครับ วันนี้ครับสูตร B นะครับ คำนวณได้ตัวเด่นนะ คือเก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปด ผลลัพธ์ที่ได้งวดนี้ได้ตัวเดิมครับเด่นที่เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปดครับนี่คือหลักร้อยที่ได้งวดนี้นะจาก สูตร B นะครับสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่ยังเข้าอยู่นะครับ ต่อมานะครับ สูตร C กับสูตร D นะครับสูตรที่หลุดในงวดที่แล้วนะครับ สูตร C นะสูตรนี้นะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับจากที่เข้ามาต่อเนื่องครับหลุดงวดที่ผ่านมาครับ ออกแปด สี่ สาม นะครับ งวดนี้ครับสูตรสูตร C นะครับสูตรนี้ นะผมจะคำนวณให้ดูนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้งวดนี้ครับสำหรับสูตรที่หลุดนะครับได้สอง สาม สี่ แปด ศูนย์นะครับ นี่คืองวดใหม่ครับ สูตรสี่นะครับสูตรนี้ งวดที่แล้วหลุดนะครับ งวดใหม่ครับได้สอง สาม สี่ แปด ศูนย์ สูตรดีนะครับสูตรนี้นะครับ จะได้เข้ามาต่อเนื่องนะครับหลุดงวดที่ผ่านมาครับ ที่ออกคือแปด สี่ สาม วันนี้ครับสูตร สูตรดีนะครับสูตรนี้ คำนวณได้เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ครับ นี่คืองวดใหม่นะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับ นี่คือสูตรที่หลุดงวดที่แล้วนะครับ ถ้าเรานำสูตรที่หลุดนะมาเทียบกันนะครับ วันนี้นะครับ ในงวดนี้สูตรที่หลุดมาเทียบกัน ชน ที่ศูนย์ สี่ ศูนย์กับสี่นะครับ นำสูตรที่หลุดสองสูตรมาเทียบนะครับ ชนที่ศูนย์กับสี่นะครับ ส่วนสูตรที่เข้านะครับงวดที่แล้วนะครับ สูตร A กับสูตร B นะครับ ต่อมานะครับ สูตรนี้นะครับจะเป็นแบบสี่ตัวนะครับ เป็นสูตรที่สามเนาะ วันนี้ได้สอง สาม เจ็ด แปดนะครับจะเป็นแบบสี่ตัวสูตรนี้นะครับ นี่คือสูตร หลักร้อยแบบสี่ตัวครับ เด่นที่สี่ตัวนะครับ วันนี้ครับ ผลทำไม่ได้นะครับ เด่นตัวแรกได้คือศูนย์นะพุ่งไปหนึ่ง บวกไปสี่แต้มเป็นห้านะพุ่งไปหนึ่งเป็นหกได้ศูนย์ หนึ่ง ห้า หกครับ ขอไปครับ นี่คือ สูตรแบบ สี่ตัวนะครับวันนี้ได้ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก ต่อมานะครับ สูตรหลักร้อยแบบสองตัวนะสูตรนี้ นะครับ งวดที่แล้วนะครับได้เจ็ดกับแปดนะครับ ออกแปด สี่ สามนะครับ งวดนี้ครับได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ นี่คือสูตรหลักร้อยที่เข้าในงวดแล้วนะครับจะเป็นแบบสองตัวส่วนอีกสูตรจะเป็นแบบคู่คี่นะครับหลุดงวดที่แล้วได้ศูนย์กับหกนะครับ นี่คือสูตรที่หลุดในงวดแล้วนะครับ งวดแล้วได้ศูนย์กับหกนะครับออกแปดสี่สาม นะครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับหลักพันบวกกันสองครั้งหลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้ง หน่วยล่างบวกกันสามครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งครับหลักหน่วยครั้งที่สองบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สามบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกกันสองครั้งบวกด้วยสามคงที่ครับ แปดบวกแปดสิบหกสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสามสิบสามเก้าสี่เจ็ดสามสี่สิบเจ็ดบวกสามห้าสิบเด่นตัวแรกที่ได้คือเลขศูนย์มาเพื่อไปหกแต้ม วันนี้หลักครับหลักร้อยที่ได้เด่นที่ได้คู่จะเป็น ศูนย์กับหกนะครับ นี่คือสูตรหลักร้อยนะครับ แบบคู่คี่นะครับ วันที่แล้วได้ศูนย์กับหกหลุดนะครับ วันนี้ก็ได้ศูนย์กับหกนะครับ มาทีนี้เรา นำสี่สูตรนะครับเด่นหลักร้อยมาเทียบชนด้วยครับสูตรที่เข้านะครับหลักร้อยงวดแล้วนะครับ เลขสี่งวดนี้มีสูตรเดียวนะครับ เลขหนึ่งงวดนี้ มีสี่สูตรนะครับ เลขแปดงวดนี้ครับ มีสองสูตรชนแปด เลขศูนย์งวดนี้ก็มีสี่สูตร นะครับเลขเจ็ดในงวดนี้ชนสองสูตรครับ หกมีสองสูตร เลขสามมีสูตรเดียว เลขเก้าก็มีสูตรเดียว เลขสองไม่มีอยู่ในสูตรนะครับ เลขห้าก็มีสูตรเดียว นะครับ วันนี้ครับนำสี่สูตรนะครับเด่นหลักร้อยมาเทียบชนกันชนเด่นที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะนำสูตรที่หลุดใน งวดที่แล้วมาเทียบชนด้วยนะก็เด่นที่ ศูนย์ นะครับชนศูนย์ นะครับนี่คือสูตรดีนะครับ งวดที่แล้วหลุดนะครับ วันนี้ทำได้เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ครับมีศูนย์กับหนึ่ง ส่วนสูตรสี่นะครับ งวดที่แล้วหลุดนะครับในงวดนี้ได้สอง สาม สี่ แปด ศูนย์มีศูนย์ นะครับติดที่ศูนย์นะครับ ฉะนั้นงวดนี้ครับ หลักร้อยนะครับเด่นสุดก็จะเป็นศูนย์กับหนึ่งนะครับ หลักร้อยงวดนี้นะครับเด่นที่สองตัวนะครับ มีแค่สองตัวนะครับ ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ชนสี่สูตรในงวดนี้ นะครับ นี่คือหลักร้อยครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ